มันเป็นมันเหมือนมันเป็นคำพูดอ่ะมันเป็นคำพูดผมไม่รู้ว่าคาถาหรือเปล่านะ
อืม ครับ อ่ะ
บอกพุทธังเขาบอกเขาบอกพุทธังอนัตตาใครคิดร้ายตัวข้าอนัตตาสูญเปล่า
อ่ะ
ธัมมังอนัตตาใครคิดร้ายตัวข้าอนัตตาสูญเปล่า สร้างขังอนัตตาใครคิดร้ายตัวข้าอนัตตาสูญเปล่าเขาบอกพุทธังเพิดธัมมังเพิดสร้างขังเพิดอ้าวไปไหนก็ไปเขาบอกอย่างนี้
อืมเอาละได้คาถาแล้วใครโดนใครปล่อยของอะไรนี่ เอาไปท่องได้นะ
อันเนี้ยมัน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 ประมาณมันไม่คำถ้ามันเป็นมันเหมือนเป็นคำพูดที่แบบว่าเขาบอกว่ามันประมาณเป็นพวกบอกใครคิดลายตัวข้าให้อนัตตาสูญเปล่า
อืม
ไม่ให้มันมีตัวตนซะ ให้มันสูญเปล่าไปซะ
อืมอืม
ก็มันประมาณว่าเป็นกันตัวประมาณเล็กๆอย่างเงี้ยเขาบอกเงี้ยแต่มันก็ เขาบอกมันมันเป็นคำมิ่นๆนะบางทีอะครับ
ครับ
ไม่กี่คำหรอก
อืมแล้วก็เมื่อกี้ที่คำว่าพุทธังเพิดเพิดไล่ตะเพิดอย่างเงี้ยใช่ไหม
เพิดเพิดมันบอกให้ให้ตับเพิดไปอะพุทธังเพิดธรรมังเพิดสร้างขังเพิดนะครับ
อ่าอ่าเพิดพุทธังเพิดธัมมังเพิดสังฆังเพิด